สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชายหาดค่ะ ชายหาดนี้ขึ้นชื่อของโพรทารัสเมืองไซปรัสมากค่ะ ชื่อหาด Fig Tree Bay ค่ะ ขับรถจากบ้านมาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตรงนี้คือบริเวณรอบๆชายหาดนะคะ ก็คือจะมีเป็นร้านอาหาร แล้วจะมีเป็นโรงแรมนะคะ ส่วนของโรงแรมนะคะ เขาก็จะทำเตียงให้ลูกค้าอาบแดดกันนะคะ ปลาคาร์ฟตรงนี้จะอยู่บริเวณร้านอาหารค่ะ ปีนี้ร้านอาหารแห่งนี้นะคะยังไม่เปิดค่ะ ก็คือร้านอาหารนี้อยู่ในส่วนของโรงแรมค่ะ ด้านหน้าร้านอาหารเขาจัดทำสวยงามมากค่ะ มีที่ให้ลูกค้านั่งนะคะ นี่คือส่วนด้านหน้าของร้านอาหารค่ะ ตรงนี้คือหาด Fig Tree Bay เวลา สิบโมงเช้าค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาจากรัสเซียนะคะ Fig Tree Bay จะมีจุดเด่นนะคะ ก็คือจะมีเกาะอยู่กลางน้ำด้านหน้าค่ะ ประเทศไซปรัสนะคะเป็นประเทศที่มีอากาศดีที่สุดในยุโรปนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวจากยุโรปจะมาเที่ยวกันค่ะ สมัยแต่ก่อนเคยได้ยินค่ะ คนมาเล่าให้ฟังว่าเกาะไซปรัสคือเกาะสวรรค์ของคนยุโรปค่ะ ตอนนั้นตัวเองไม่รู้จักเกาะไซปรัสนะคะ ตรงนี้คือบันไดทางลงทะเลค่ะ วิวที่เห็นด้านหน้าค่ะ คือเมืองโพรทารัสนะคะ แถบชายทะเลจะมีโรงแรมเต็มไปหมดเลยค่ะ และนี่คือกีฬาทางน้ำที่เขาให้นักท่องเที่ยวเช่าเล่นค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์หาดตรงนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ก็คือคนจะมาจากเมืองนิโกเซียค่ะ เมืองหลวงของไซปรัสค่ะ ค่ะ ได้ชมบรรยากาศแล้วนะคะค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต